ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดยคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เสื้อมือสองมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจขวัญเสื้อวินเทจ
มีอยู่เรื่องหนึ่งนะที่น้องๆในชุมชนมันเล่าต่อๆกันมา
เออ
ในชุมชนแถวบ้านเรา ทุกคนที่เกิดมาจากพื้นถิ่นกำเนิดเนี่ยมันจะมีละแวกบ้านใช่ไหมพี่
อืม ครับ
และละแวกบ้านผมเชื่อว่าละแวกบ้านของแต่ละคนเนี่ยก็จะมี ขี้เมาประจำหมู่บ้านอยู่สักคนหนึ่ง
อา
ส่วนใหญ่ ขี้เมาประจำหมู่บ้านของแถวบ้านผมเนี่ยก็จะมี ขี้เมาประจำหมู่บ้านอยู่คนชื่อนิ้งหน่อง
นิ๊งหน่อง
นิ้งหน่องนิ้งหน่อง
อืม
นิ้งหน่องจะเป็นผู้ชายลักษณะผอมๆสูงๆนะครับผม
อืม
แล้วก็แต่งตัวเซอร์ๆมอมแมมมอมแมม
อืม
นิ้งหน่องนี่ ตอนที่เขายังอยู่นี่อายุก็น่าจะประมาณร่วม50กว่าแล้ว
50
ใช่แต่วีรกรรมของนิ้งหน่องเนี่ยคือเป็นที่โจทย์ขานของเด็กในชุมชนว่าเป็นคนที่ ชอบเสียงเพลง
อา
ชอบความเฟี้ยว แล้วก็จะเป็นขาใหญ่ขี้เมาประจำชุมชน
ครับ
และสไตล์การแต่งตัวครั้งแรกที่ผมเห็นนิ้งหน่องนี่เขาจะใส่เสื้อทหารตัวใหญ่ๆพี่เป้
อา
แล้วก็ตาเสียข้างหนึ่ง
ตาบอดอะเหรอ
ตาเสียข้างหนึ่งแล้วก็เดินขาเป๋ๆเราก็นึกในใจเฮ้ย
ครับ
คนนี้มันน่าจะเป็นทหารเกณฑ์ผ่านศึกว่ะอะไรเงี้ย ตาเสียข้างหนึ่ง
อืม
แล้วก็ถามไปถามมาอ๋อไปแอบดูเมียเขาอาบน้ำโดนแทงมาตาบอดไปข้างหนึ่ง
โอ้โฮ
นึกว่าโดนสะเก็ดระเบิดไอ้สันดาน ที่ไหนได้ไปแอบดูเมียเขาอาบน้ำโดนแทงตาบอดมาข้างหนึ่ง
ครับ
ก็ถามอันนี้หน่องแล้วขาที่เป๋เนี่ยก็วิ่งหนีผัวมันแล้วผัวมันจะไล่กระทืบเอา
โอ้
ตกท้องร่องขาก็เลยหักไปอีกข้างหนึ่งไอ้เราก็นึกว่าทหารผ่านศึกเห็นใส่เสื้อ
โอ้
ทหารตัวใหญ่เปล่าแล้วกูก็ไปสอยเข้ามาบ้านไหนเขามีอะไร ตากอยู่ก็สอยเสื้อเข้ามางั้นแหละ
น่าจะหนักน่าจะโดนมากกว่านี้
ใช่น่าจะโดนมากกว่าตาบอด
โอ้ไม่น่าสงสารเลย เออ
ซึ่งไอตัวผมกับนิ้งหน่องเนี่ยจะรู้พฤติกรรมกันอยู่แล้วก็
อืมๆ
เห็นนิ้งหน่องมาตั้งแต่สมัยอยู่ในซอยตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะ
อา
และพฤติกรรมของเขานี่จะเป็นคนที่แบบว่าเมาแล้วชอบไปตามวงตามที่ไหนไปหากินฟรีอะเรื่อยเปื่อยแต่จะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี
อืมอืม
เข้ากับคนง่ายและที่สำคัญคือ ใครจะใช้ไปไหนไปหมดขอค่าเดินแค่เหล้าขาวขวดหนึ่ง
อืม
ไปได้ทุกที่24ชั่วโมงด้วย
โอ้โฮ
เปิดบริการยิ่งกว่าเซเว่นอีก
เออ
แล้วพอช่วงที่ผมหายไปนี่ผมก็จะหายไปเที่ยวบอสตันของผมสัก 2-3 ปีบางทีผมก็ไปอยู่นานหน่อย
โอ้โฮ
น้องๆในซอยมันก็จะมักจะพูดว่านิ้งหน่องเนี่ยนะ
อืม
ชอบไปตามวงสมุนไพรประจำบ้าน
<chuckles> สายเขียว
วง สายเขียวสายเขียว
<chuckles> ครับ
แล้วก็ไปนั่งฟังคนนู้นคนนี้เขาเมาส์มอยกันแล้วก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรกันตามประสาเรื่อยเปื่อย
อืม
นิ้งหน่องจะเป็นคนที่ประเภทชอบเสียงเพลงมากพี่เป้
ครับ
แต่เป็นประเภทแบบว่าอย่าว่าแต่เกิดมาร้องเพลงมึงเกิดมาพูดได้ก็บุญแล้ว
คือ
ตบมือยังไม่เข้าจังหวะเลย
คนเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
เพี้ยนเหี้ยๆต้องใช้คำว่าเพี้ยนแต่ชอบมีส่วนร่วมกับทุกเพลง
เออ อ้าวเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าดนตรีในหัวใจ
ถูกต้อง
เออ
แต่ร้องเมื่อไหร่คือจะล่มทันทีก็จะบอกให้นิ๊งหน่องอยู่เฉยๆ
ครับ
และสุขภาพของนิ๊งหน่องช่วงนั้นพี่เป้เป็นคนกินเหล้าหนักแล้วก็กินทุกวันเป็น alcoholism ในที่สุด
โอ้โฮ
เวลาที่เขาปกติเนี่ย แทบจะไม่เคยเห็นแต่เวลาที่เขาออกมาจากนอกบ้านเขาจะออกมาด้วยอาการเมาสเลเก้
เออ
แล้วก็เด็กๆทุกคนในชุมชนเนี่ยจะรักนิ๊งหน่องนะเพราะนิ๊งหน่องเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ เด็กๆเล่นหัวได้อะ
อืม
ประมาณอย่างนั้น
หยอกล้อเล่นได้
หยอกล้อเล่นได้แต่ก็ไม่มีใครไปเคยไปเล่นหัวนิ๊งหน่องเพียงว่านิ๊งหน่องจะพูดว่าเนี่ย ถ้าสักวันหนึ่ง
อืม
กูไม่อยู่เนี่ย พวกมึงจะคิดถึงกูไหม
เออมึงจะเล่นกับใครวะ
มึงจะเล่นกับใครมึงจะคิดถึงกูไหม
เออ เออ
น้องๆที่มันนั่งอยู่ล้อมนิ๊งหน่องอยู่บอกประมาณ 5-6 คนพี่เป้ โอ้ยถ้านิ๊งหน่องตายนี่เดี๋ยวผมบวชให้เลย
เออ
ไอ้คนแรกพูดก็ผมก็บวชไอ้คนที่สองก็ตามมาเดี๋ยวผมบวชให้ไม่ต้องห่วงนิ๊งหน่องไปขอให้ไปไปสบายเถอะ
เออ บวชกันทั้งหมด
เดี๋ยวจะบวชให้ทั้งวงสมุนไพรนี่เลย
<chuckles> ครับ
ถัดจากนั้นมาไม่มีใครจำคำพูดตรงนั้นได้หรอกพี่เป้
มันเป็นคำสัญญาในวงเหล้าอะ
ใช่ในวงเล่า
พูดกันสนุกสนานน่ะ
พูดกันสนุกสนานวงสมุนไพร
เออ ครับ
คำสัญญาในวง จนกระทั่ง ทางญาติของนิ๊งหน่องเนี่ยรับไม่ไหวกับพฤติกรรมที่นิ๊งหน่องเมาแล้วไม่ทำงานทำการ
อืม
ก็เลยให้นิ๊งหน่องหักดิบด้วยการขังไว้ในบ้านไม่ให้ออก
ขังเลย
ขังเลยเอากุญแจล็อกหน้าบ้านแล้วก็ให้กินแค่ข้าวกับน้ำ
โอ้
โดยห้ามกินเหล้าเด็ดขาด ครับผม
อืม
ขังนิ๊งหน่องไปได้สักพักหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่านิ๊งหน่อง เสียชีวิต
อ้าว
จากการที่ธาตุไฟแตกหรืออะไรก็ไม่รู้อะเพราะว่า ไม่ได้กินเหล้าอะ
เออ
นอนไหลตาย ไปซะอย่างนั้น
เฮ้ย
ทุกๆคนที่รู้จักนิ๊งหน่องก็ไปช่วยงานศพงานอะไรกันตาม ยถากรรม
อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นถัดมาคือในวงสมุนไพรวงเดียวกันช่วงเวลาที่ปกตินิ๊งหน่องเคยมาอยู่
อืม
ทุกคนก็ หยิบหัวปลาทูที่นิ๊งหน่องเคยพูดว่าชอบกิน
ครับ
หัวมันเป็นปลาทูทอดกรอบตัวเล็กๆอะไอ้ที่แบบกินได้ทั้งหัว
เออๆ
เฮ้ย เนี่ยเห็นปลาทูนี่นึกถึงนิ๊งหน่องว่ะเด็กในวงสมุนไพรคนหนึ่งเขาพูดเนี่ยถ้าอยู่เนี่ยแย่งกูแดกแล้ว
เออ
แล้วคนนู้นก็คนนี้ก็พูดถึงแกไม่น่าเสียเลยนะ แต่จู่ๆเสียงหนึ่งมันลั่นขึ้นมากลางวง
อืม
แม่งไม่เห็นมีใครบวชให้กูเลย
อุ๊ย เออ
ทุกคนที่นั่งอยู่ในวงผงะมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เสียงมันดังมาจาก รอบๆสวนพี่เป้มันเหมือนกับเสียงมันค่อยๆดังเป็นแอคโคเข้ามา แม่งไม่เห็นมีใครบวชให้กูเลยสักพักทุกคน ทิ้งบ้องกัญชา
อืม
มองหน้ากันแล้วเสียงมันก็มาดังอยู่กลางวงอ่ะ ปลาทูก็ไม่ให้กูแดก
เออ
ทุกคนทิ้งบ้องกัญชาแล้ววงแตกพร้อมกันฮือแล้วก็วิ่ง้สับแบบตีนแตกเลยครับผม
อืม โอ ย วงแตก
มาทวงทั้งการบวชแล้วก็มาทวงทั้งปลาทู
โอ้ยครับ
ทุกคนที่อยู่ในบ้องที่อยู่ในกลุ่มซุ้มนั้นประมาณ 5-6 คน
อืม
เล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่นิงหน่องเฮี้ยนมากพี่เพราะว่าไปให้สัญญากับเขาตั้งแต่เรื่องการบวชเรื่องเอาปลาทูไปให้ข้างโรงไม่มีใครทำอะไรให้เขาสักคน
อืม
เขาก็เลยกลับมาทวง
เออ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น้องๆในชุมชนมันเล่ากันนะครับผม
โอ้ยคือเรามานึกภาพตามแล้วก็เราจินตนาการว่าตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของนิ๊งหน่องอะนะ
ใช่
เฮ้ยช็อกนะ
ก็
เฮ้ยช็อก
เสียงเขาได้ยินกันอยู่ทั้งชุมชนได้ยินกันทุกวันอ่ะ
คือเข้าใจว่า คือไอ้คำสัญญาไอ้ตรงนั้นน่ะไม่มีใครจำได้หรอกครับ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นกรรมอะไรก็หยอกล้อเล่นกัน
อืม
แล้วไม่คิดว่า นิ๊งหน่องจะตายจริงๆ
ใช่
แต่ปรากฏว่าพอตายไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ลืมถูกต้องป่ะ
ถูกลืมไปแล้ว
ลืมแน่นอนนะครับแต่จนวันหนึ่งที่มาเตือนความจำพวกเขาได้นั่นก็คือเสียงที่เขาจำได้ดีว่าเนี่ยแหละ
อืม อืม
นิ๊งหน่องมาทวง
นิงหน่องมาทวงสัญญา
แล้วเขาสุดท้ายเขาบวชให้ไหม
ก็ทุกวันนี้ที่ยังไม่มีใครบวชพี่เป้ <laughs> ก็พูดถึงนิงหน่องก็นั่งฮาอยู่ทั้งกลุ่ม
นี่แหละฮะคำสัญญาแม้กระทั่งใครคนหนึ่งที่เขา ตายไปแล้ว
ครับ
เขาก็ยังยึดติด เกี่ยวกับคำสัญญา